สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามนะครับ ห้ามพลาดนะครับ กดติดตามไว้ได้เลยช่วงนี้รถลงเยอะมาก มาชมนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Adventure นะครับ รถปี สองพันสี่ เครื่อง สามพัน นะครับ ตัวนี้เป็นออโต้นะครับ สนใจอย่างไรมาชมกันเลยนะครับ รถอยู่แถวพระรามสองนะครับ ถ้าสนใจรีบโทรเจรจาต่อรองนะครับ ราคาที่เปิดมานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครชอบแนวนี้นะครับ รถเจ็ดที่นั่งสไตล์ครอบครัวนะครับ สนใจหาไว้ใช้งานนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ ขับสี่นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์ ยางใหม่นะครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคัน กุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกนะครับ สนใจอย่างไรรีบโทรเจรจาต่อรองเลยนะครับ แบบนี้สวยแน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ ลองหาความรู้ได้ในอินเทอร์เน็ต YouTube นะครับ นี่นะครับ เกียร์ออโต้ สภาพภายในก็สวยอยู่นะครับ ขึ้นว่าแบบนี้ก็งามครับ ลองชมดูได้เลยนะครับ ใครที่หาอยู่นะครับ เน้นเอาไปใช้งานในรูปแบบของอเนกประสงค์ ผมว่าคันนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับพี่น้องที่หารถไว้ใช้งาน ถ้าข้อมูลมีอะไรผิดพลาดไปต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ผมเป็นเพียงผู้นำเสนอนะครับ พี่น้องตัดสินใจได้เลยนะครับ โทรไปที่เบอร์ที่ผมให้ได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่ารถในห้องนี้จะถูกตาถูกใจของพี่น้องนะครับ ขอทุกคนได้รถสวยๆไว้ใช้งานนะครับ ห้องเครื่องสมบูรณ์นะครับ ภายในสวยงาม รอบนอกก็สีสันใช้ได้เลยครับ ใครชอบจัดเลยครับผม ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับ สวัสดีครับ